สวัสดีค่ะ
อือฮึ สวัสดีค่ะทุกคน
มาม่าดู
วันนี้จะพามาตัดดอกดาวเรืองนะคะ ไปไหว้พระค่ะ ไปทำพวงมาลัยไหว้พระ วันนี้ลูกสาวจะเป็นคนตัดนะคะ
อืม
หืมอะไรลูกตัวอะไร
Lieve heersbeestje.
อืมตัวเต่าทองบินไปแล้วค่ะ
โอเค
อ่ะลูกโชว์ซิว่าหนูตัดยังไง
อืม โนตัดแบบ นี่
เนี่ย อือฮึ เนี่ย อย่า
อืม
จะตัดดอกไม้ไป ทำพวงมาลัยไหว้พระนะคะทุกคน ช่วงนี้เขาออกดอกเยอะมากค่ะ ตัดให้เขาแตก ยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะเอาเขาลงในดินนะคะ จะไม่ปลูกใส่กระถางแล้วค่ะ ก็คือจะ ปลูกเขาไว้ตรงข้างๆนี่เลยค่ะ เนี่ย
ไม่
เอาแต่ดอกสวยๆนะลูก
ค่ะ นี่สวยปะ
อันนี้ยังเล็กอยู่เอาไว้ก่อนก็ได้ตัดตัดทางนี้นี่ลูก
ค่ะ ว่า
โอ้ย อือฮึ
นี่ทำ นี่แบบนี้
อืม
เปิด
อืมค่ะ สวยมากค่ะ ปีนี้ปลูกใส่กระถางช่วงต้นๆ เพราะว่า ปลูกทุกปีตัวทาก กิน ตัวทากกินเยอะนี่ลูกตัดอันนี้ ตัดอันนี้ด้วย ระวังโดนยอดมันนะ อ่ะ
โอ้ยค่ะ อืม
ตัดอันนี้อันเดียวก็พอ เนี่ย
โอเค
อือฮึ
Voilà. อืมโบ โบ โอเค
มาดูตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ตัวทากเขา
อยาก
ดูสิคะตัวทาก
มันมีสีฟ้า
อืมนี่ตัดอันนี้ลูกนี่ เนี่ย แล้วก็อันนี้โดนทากกิน นี่นะคะ
เออ
ขนาดอยู่ในกระถางนะคะ ดูทากกิน ทิ้งคราบ ทิ้งคราบเมือก เดี๋ยวตอนเย็นๆมามาจะมาดูทากนะ
อันนี้เอาบ่
อ่ะอย่าลูกเอา
มันมีสไลม์
อืม ดูสิคะ ถ้าตัวทาก ถ้าโดนตัวทากนี่เราจะรู้เลย เพราะว่าเขาจะมีเมือกอยู่แถวๆนี้นะคะ ขนาดมาม่าปลูกใส่กระถางเนาะยังมาเลย นี่ตัดอันนี้ด้วยลูก เยอะ นี่นะคะ เราตัดได้ ตรงนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะ
นี่สลักบอกกินนะ
อือฮึ สลักมันขึ้นแต่อันนู้น แล้วมาม่าจะเอาขุดไปปลูกตรงไหนไม่รู้
สลักมันมูแล้ว
ฮะ
สลักมันมูแล้ว
สลักมันหมูแล้ว อ่า สลักมันหมูแล้วก็คือสลักมัน สลักมันเหนื่อยแล้วนะคะนางว่า
ค่ะ สลักเหนื่อย
สลักเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมันเลยมาไม่ถึงตรงนี้เหรอ มันอิ่มอะสิ
เออ
มันกินอิ่มแล้วสิ
เอออืม
นี่
งานมัน
ระวังโดนมือมาม่านะ
ก็ แบบนั้น นี่
นู่นค่ะ อยู่ตรงนู้น
นี่เป็นสีชมพู
นี่เป็นสวิมพูนางบอก ก็ยังไม่เสร็จแล้วค่ะ รอฝน รอให้ฝนหยุดตกแล้วเราจะได้ยาขอบตรงนี้นะคะ ถ้าฝนตก ก็ไม่ได้ทำค่ะ นี่ ตรงนี้ก็ สวยเหมือนกันนะคะทุกคนดูสิคะ อ่ะลูกตัดนี่
สวยมากมาย
อือฮึ โอ้ย นี่หนูตัดกิ่งอันนี้
นี
หัก โอ้ลูกเอ้ย
่ สวี
นี่ดูนางตัด
อ่า
เอามือจับเอง
นี่
แล้วก็ตัดออก หนูจะได้รู้ว่า อือฮึ นี่
มาอันนี้
อือฮึ อันนี้ก็คือต้นทานตะวันนะคะ กำลังออกดอกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ นางขึ้นเองค่ะ จากอาหารนก อย่าอย่าลุงไม่เป็นไรหรอก เอาตัดสิ
อันนี้
อือฮึ เนี่ย
อืม
อือฮึมาตัดสีเหลืองด้วย
อืม อืม มี
อือฮึ
only สีส้ม
อืม
มันมีติดด้วยบ่
อันนั้นไม่เอามันเล็ก
โอเค อันนี้
อือฮึ แล้วก็อันนี้
อันนั้น
ระวังโดนอันอื่นนะนี่นี่อันนี้ด้วย อันข้างล่าง อย่า แล้วก็อันนี้ด้วยลูก
ทำไมมี only สีส้ม
ก็มาม่าปลูกสีเหลืองแค่สองต้นไงคะ สีส้มมาม่าปลูกเยอะสี่ต้น อ่ะ
อืม
นี่อ่ะ มาม่าจะจบคลิป นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ
เยอะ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 
ได้เยอะมาก หนูจะไปทำอะไรคะ
หนูจะไปทำบูดาเอ่อทำเอ่อมัน
เอาไปไหว้พระ
ค่ะเอาไปไหว้พระ
อืม เอาสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
อือฮึขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูสิคะดอกไม้เราสวยมากค่ะ อือฮึ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ